ซุปตาร์นางเอก ไม่ยอม ถ่ายคลิปมุ้งมิ้งคู่นายณภัทร บอกเรียกฉันว่าใบ กองเชียร์กรี๊ดกร๊าดเฮสนั่น เมื่อพระเอกหนุ่มนายณภัทร เสียงสมบูรณ์ ประกาศออกสื่อบอกว่าตนนั้นได้โทรไปสารภาพรัก บอกชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ซึ่งหลายคนต่างรอสาวใบเฟิร์นออกมาเปิดใจตอบว่ารู้สึกอย่างไร และจะยังไงต่อไป งานนี้หนุ่มๆทั้งประเทศต่างขอทวงใบเฟิร์นคืน บ้างก็ประกาศออกสื่อบอกว่าชอบใบเฟิร์นเหมือนกัน ล่าสุด แต้วณฐพร เตมีรักษ์ ได้ถ่ายคลิปคู่หนุ่มนายลงอินสตาแกรม พร้อมระบุข้อความว่า เรียกฉันว่าใบ เฮ้อ เฮ้อ งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแซวสนั่นไอจีเลยทีเดียว